ก๊อกก๊อกก๊อกบนต้นคลิป เริ่มกันเลย 안녕하세요 라라라루네예요 ซึมกดซึม 환영합니다
Are you serious?
สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ลาลาลาลูเน่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องเราเลย และเป็นวันเปิดช่องใหม่ด้วย ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปพรีวิวกัน ขอบอกอะไรไว้ก่อนเลย คือวันนั้นอะเสียงในคลิปผมคือแบบเป็นหวัด แล้วคือวันนี้ก็ยังแบบเป็นหวัดอยู่ เสียงมันก็จะแบบแปลกๆไปบ้างต้องขออภัยมาด้วยนะครับ อ่าสำหรับใครที่รอแล้วแหละ คงได้เวลาแล้วแหละ ไปชมคลิปเปิดตัว Evolution อาชากันเลย นักเต้นที่มีใบหน้าและศิลปะการต่อสู้งดงามที่สุด กงจักรอาวุธหลักของเธอจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อเธอกว้างมันไม่มีใครต้านเธอได้ ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์เท่านั้นที่เปลี่ยนไป เธอกลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่ง การ์ด Evolution ใบใหม่ล่าสุด อาชา คาส Evolution Coming soon เตรียมตัวให้พร้อม เพราะจะไม่มีใครต้านเธอได้ มาพบกัน สิบหก เมษายนนี้ อ้ำ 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 ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเพิ่งกดออก มีบนท้ายคลิปก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปแรกของเรา ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็หลังจากนี้เราคงจะได้เจอกันแบบบ่อยขึ้นนะครับ เพราะผมจะใช้ช่อง YouTube นั่นแหละ อัพคลิปนู่นคลิปนี้คลิปนั่น เยอะแยะไปหมด <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบช่องเรานะครับ อย่าลืมคือดก คือหายโย แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับผม ขอบคุณที่มารับชมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกับคลิปใหม่เร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ